ถ่ายคลิปอะไรพี่ติ๊ก
ถ่ายคลิปเปลี่ยนสาย
เปลี่ยนสาย
ใช่ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือถ่ายคลิปเปลี่ยนสายครั้งหนึ่งเนี่ยตินตินได้ทำการเซตอะไรบ้าง
I hope you know how hard I try. Before you start to get a mind, say goodbye. I hope you see how far I go. Forever trying to bring my world to your front door. 'Cause the best is not enough. The best is not enough, babe. It's gotta be better than the best if I do it for.
สิ่งแรกนะครับที่ตินตินจะชอบทำเลยก็คือ เช็ค cam lean ก่อน cam lean เนี่ยมันก็จะ เกี่ยวกับสายเส้นตัวนี้ตัว yoke ที่เป็นตัว V ตรงนี้ครับ เราดู cam ล่างเป็นหลักสมมติ cam ล่างมันเอียงมาอย่างเงี้ย cam บนอ่ะมันก็ต้องให้เอียงเหมือนกับ cam ล่าง พิมพ์จากโรงงานเนี่ยมี error อยู่แล้วแหละเลยแบบว่าต้องมาแต่งอันเนี้ยอีกทีไม่เท่ากันหรอกเป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่แบบเป็นอย่างเงี้ย ไม่งั้นแบบว่าสายมันก็จะมีการแบบว่า เวลาดีดออกไปมันก็จะแบบ ไม่ได้ไปตรงตามแนวของมัน นั่นแหละคือถ้าทำให้เป็นแนวเดียวกันได้พลังงานมันก็จะ clean กว่านั่นแหละแต่จริงๆถ้ามันเอียงแบบว่าไม่เท่ากันก็ยิงได้ไม่เป็นไรหลังจากเราได้ cam lean ที่ตัวเองพอใจแล้ว เราก็จะมา ดู cam sync นะครับ cam sync ก็คือ บนกับล่างเนี่ย มันจะมีจุดหยุดอะครับอย่างอันล่างมันก็จะเป็นตัวเนี้ยมันจะต้องมาชนกับสาย อันบนก็คือ ตัวเนี้ยต้องมาชนกับสายตรงนี้เท่ากันพร้อมกัน ถึงจะ sync cam บนถึงก่อน cam ด้านล่าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง twist สายนี้เพิ่ม เพื่อดึงให้ตรงนี้มันกลับไปให้ timing เท่ากับข้างล่าง
When I first met you in 2010,
หลังจาก cam sync แล้วนะครับ ต่อมาก็คือดีดูด
back then, I was one of your best friends. We would call for hours until we slept. Wasn't it
ความสูงต่ำของ D-loop นะครับ แต่ละคนตรงนี้จะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเป็นติงก็จะวัดจากตรง Berger hole ครับ ส่วนที่เป็นรูตรงกลางตรงนี้ของ riser หรือจะเอาแบบว่าไปทาบให้พอดีกับอันล่าง พอได้ตำแหน่ง Berger hole แล้ว ตรงนี้ที่มัดไว้ก็เลื่อนไปตำแหน่งที่ชอบของตัวเองนะครับ ความสูงต่ำของ D-loop ตรงเนี้ยมันส่งผลต่อ
You were with your ex back then. I was one of your best
ซึ่งอันนี้แต่ละคนก็ต้องแบบ ต้องลองหาเองอะว่าแบบชอบตำแหน่งไหนครับ
It obvious that I want you to be mine? Only if you knew how much I adored you. It hurt me when I saw you with somebody else.
ผูกอันบนเสร็จแล้วก็ต่ออันด้านล่างนะครับ
I wish you saw that. I put you first, I wish you saw that. I wish you saw that. I put you first, I wish you saw that. When I first met you in 2010, you were with your ex back then. I was one of your best friends.